สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์เรื่อง All of Us Are Dead ที่กำลังฉายอยู่ณขณะนี้ค่ะ All of Us Are Dead เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้แนวไฮสคูลที่เล่าเรื่องราวสุดสยองขวัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมธรรมดาแห่งหนึ่ง ที่จู่ๆก็ถูกครอบงำโดยไวรัสซอมบี้ทำให้เหล่านักเรียนในโรงเรียนติดเชื้อลุกลามกันอย่างรวดเร็ว มีเพียงนักเรียนส่วนน้อยที่ถูกทิ้งไว้อย่างโดดเดี่ยวตามส่วนต่างๆของโรงเรียน เหล่าทีมนักเรียนต่างต้องร่วมค้นหาคำตอบความลึกลับของไวรัสตัวต้นเหตุนี้ ซึ่งบรรดานักเรียนที่ติดอยู่ในโรงเรียนไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอาหารและไม่มีใครเหลียวแล พวกเขาต้องใช้สิ่งของและอุปกรณ์รอบตัวในโรงเรียน เพื่อปกป้องตนเองจากฝูงซอมบี้ ท่ามกลางสมรภูมิการเอาชีวิตรอดสุดสิ้นหวังนี้ และพวกเขาจะหนีรอดจากไวรัสซอมบี้ได้หรือไม่ โปรดติดตามซีรีส์เรื่อง All of Us Are Dead ด้วยนะคะ และท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ